มีไข่กระทะนะฮะ
ไข่กระทะนะคะ
อืม
วันนี้วิ่งมาอ่ารวมๆแล้วก็น่าจะ ยี่สิบเอ็ด โล
กินป่ะไทย
ไม่เอา
เสียได้แล้ว
ครับเดี๋ยวเราทำอาหารกันดีกว่านี่เปิดไฟไฟเบาอ่ะนะปกติลุงวิ่งวันละกี่โลครับ
หกโล
หกโลทุกวันใช่ไหมฮะ
ทุกวันทุกวัน
เนี่ยสำหรับคนที่กำลังขาดแรงบันดาลใจนี่ดูความแข็งแรงด้วย โอ้ สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบสี่นาทีฮะเรามาใช้ชีวิตตอนเช้านะวันนี้เดี๋ยวเราจะถ่าย vlog
ในกล้องมันเห็นเหรอ
ไม่เห็นหาไฟอยู่วันนี้เมนูแรกของเราอะกาแฟดริป อันนี้แฟลชนี่ช่วยในการทำกาแฟไหมฮะ
ช่วยมองไม่เห็น
<laughs>
มืดจัด จะหมดแล้ว
นี่ดูกาแฟหยดลงมาแล้วนี่ ปิดทำไมอะมืดเลย เนี่ยบรรยากาศตอนเช้า เพิ่งตื่นเลยอาบน้ำมั้งเนี่ย
ยัง
<laughs>
ทิปเขาเรียกทิปน้ำไม่อาบ
ทริปน้ำไม่อาบนะครับนี่นะฮะ แก๊สกระป๋องกาแฟน้ำ มอคค่าพอต พริกไทยน้ำมันมะพร้าว เมนูหลักแล้วก็จะเป็นไข่ฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะมี ขนมปังอะไรอีกอันนี้เป็นไข่ลวก มีไข่สด อ่าอันนี้ก็เตาแก๊สขาตั้งกล้องมีกระทะซอสมะเขือเทศ แล้วก็มี ทูน่ากระป๋อง นี่เดี๋ยวกาแฟแก้วแรกของเรา ใส่เฟกใส่เฟก พอแล้วมั้งเดี๋ยว อันนี้เป็นกาแฟดริปใส่น้ำผึ้งว่ะ
ใส่นิดเดียว ไม่ร้อนเหรอไม่ร้อนแล้วมั้ง
อืม เออไม่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ กาแฟตอนประมาณหกโมง นี่ ลูกค้าคนแรกของเราวันนี้ มาแล้ว กำลังทำอะไรครับนี่อันนี้
ตากผ้าอยู่ครับแป๊บนึง ไม่ว่าคุยด้วยไอ้เหี้ยใช้สมาธิเยอะกูเนี่ย
<laughs> ปอกไข่นะ
เละไปอันนึงก็เนี่ยมึงดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องบดเดี๋ยวต้องบด
อ๋อต้องบดอยู่ดีใช่ไหม
อ่าสัมภาษณ์หน่อยฮะอันนี้ชาชักเออกาแฟคุณนี่ไหนมาแล้วอะแล้วตอนนี้
กาแฟชักครับ
กาแฟชัก เออหมายถึงคนชงชัก
ใช่
อ้าวไม่คนกินชักอะไรพวกนี้ไม่เล่น โอ้ย
ไม่ทัน ไม่ทันแล้ว
โอ้โหตากูก็ต้องดู
เออ นี่ตอนนี้วิวข้างหลังก็สวยมากเลยนะฮะ ตัด ผู้ใหญ่ของพวกเราก็เริ่มมาแล้วฮะเพราะว่าเขาไปวิ่งกันมาแล้ว
ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ สูงอายุมันจะมาแล้ว
<laughs> นี่ฮะ
ไม่ใช่เกี่ยวกับพ่อแล้วเกี่ยวกับผู้สายลุงอ้อเลยผู้สูงอายุไม่ใช่พ่อ
<laughs> อืม
นังอาคิวอาคิว
เอานาคิวเหรอ
อาคิว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาแล้ววันนี้มาแล้ว
กินได้เลยกาแฟที่นี่ฟรีเลยทั้งกาแฟสดกาแฟ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของที่นักวิ่งรุ่นเดียวกับเรากำลังมา <laughs> ก็เดี๋ยวเรากำลังเตรียมของอยู่อ้าวเกณฑ์ไม่เตรียมให้เสร็จอ่ะ
เอ้ายังไม่เสร็จเหรอทำอะไร
เออ โอเคครับ เดี๋ยวเราเตรียมของกันดีกว่า เตรียมของไว้เพื่อรับประทาน กันนะครับผม
อันนี้คือกูต้องทำอะไรต่อนั้นบดเลยเหรอ
หืม
บดเลยใช่ปะ
บดเลย อ่าบดไปอันนี้เอาไข่ต้ม ที่แกะแล้วมาบด โอ้โหเกณฑ์บดอย่างนี้แม่งก็หมดชามอยู่ว่าบดหกขนาดนี้
ก็มึงเอียงชามอ่ะมึงเอียงทำไมล่ะไอ้กูก็บ่นของกูดีๆมาตั้งนาน
ไปเดี๋ยวเราใส่นี่ก่อนซอสอะไรนะ
Ketchup ketchup หรือว่าภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้อะไม่อยากรู้
ซอสมะเขือเทศ <laughs> ก็ตอนอยู่เกาหลีกูก็เรียกซอสมะเขือเทศ
นี่นังนี่ชุดใหญ่เว้ยนี่ของแท้ อันนี้ของแท้
ร้านคู่แข่งด้วยว่ะไอ้ไทย
ร้านคู่แข่ง
นี่ฮะเราใส่อะไรนะปลาทูน่าลงไปแล้ว
ขวดแม่งฮึบเลย
ทูน่ามะเขือเทศไข่ ยังไม่ได้ใส่มาอย่างเงี้ยเลยเดี๋ยวลองดู
ทำทุกอย่างเลยตอนหมุนด้านนี้ฮะ
จริง จริงจริงจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใส่มายองเนสจะเปลี่ยนเป็นใส่เนี่ยมันจะ work มากเลยไอ้อะโวคาโดมันจะมันเหมือนกันแต่อันนี้ดีกว่า อือหืออร่อยแล้วนัง
อันนี้เพิ่มความมันหน่อยฮะ
เออได้
มายองเนส
กินได้หมดแล้วกู
น้ำมันมะพร้าวจะทำยังไงเนี่ยน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
เออแม่งย่างก็ได้
พี่วิทย์
ครับ
นี่เราได้แล้วนะครับนี่ ซอสมะเขือเทศผสมมายองเนสไข่ต้มแล้วก็เออทูน่ากระป๋อง
เอานี่
อันนี้เป็นแบบน้ำแร่ใช่ปะทูน่าเดี๋ยวเราลองชิมก่อนนะฮะ
ไป
น้ำเกลือ
ไป
ครับผม
สบายดี
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่ง
แล้วแล้วแล้วคนนี้ก็คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้วคนนี้
เสร็จแล้วครับกับเมนูแรกอ่ะเกณฑ์มาตั้งชื่อ เกณฑ์มาตั้งชื่อให้เมนูนี้หน่อยฮะ
งานเนี่ยผม
เป็นเมนูที่ชื่อว่า
ไข่บดทูน่าใส่ซอสมะเขือเทศและมายองเนส
นั่นมันส่วนประกอบ <laughs> มาตั้งชื่อดิ
ทูน่าบาลาเฮ่ไง
เออเอ
นี่แย่ได้แล้ว
อทูน่าบาลาเฮ่ฮะ
เออมันเป็นอาหารของอิสราเอลนู่นทางโน้น
อิสราเอลอิสราเอลนี่อยู่ประมาณตรงนี้ปะ
ไม่เกินแอบ เออ
ถ้าต่ำลงไปหน่อยจะเป็นอิสลามสะโพก
วิธีการชงคือใส่น้ำกัญชาไปหน่อยจะหอมมาก
ครับ นี่ชื่ออะไรฮะนี่
ผมวิทย์วิทย์แม่กองครับ
ไม่ไม่กินที่ก่อนเราได้เหลือ
วิทย์แม่กอง
นี่
อันนี้อันนี้สวัสดิ์ณหนองลี ณเสม็ดตระกูลเจ้า อันนี้ณจ๊ะจะบอกให้ อันนี้ก็ตระกูลเจ้าเหมือนกัน
นี่ นี่นาคิวนะ
นะคิวนะ
เดี๋ยวเราลองมาดูร้านร้านของเราอยู่ฝั่งนี้นะนี่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นร้านคู่แข่งฮะ
โชว์อะโวคาโดนะคะอะโวคาโดนะคะ
เขาเสพคาเฟอีนหน่อย
อ้าวนี่แหละไทย
เดี๋ยวได้หมดได้หมด
ทำน้องนะ
อ๋อ
มี
เย็นมาดูนี่นี่นี่
แต่ทำน้องทำน้องเดี๋ยว
มีเค้กกล้วยหอม อันนี้เป็น
ปูอัดปูอัด
ปูอัดนะ
มาใส่ไข่กระทะ
เอออุปกรณ์
อุปกรณ์
นี่มีกาแฟน้ำร้อนส่วนตัวด้วย
อืม
นี่ก็ นักกีฬาที่ไปวิ่งกันมาทั้งหมดเลยนะฮะ มีแค่วัยรุ่นสามคนที่เรามาเตรียมของไว้ อะโวคาโดนะ อืมหั่นและหั่นพร้อมทาน ก็แถวนี้ก็จะมีนู่น ตกปลา นะตกปลาแล้วก็มีแก๊งจักรยาน อ่า เพื่อนๆสงสัยกันไหมว่ากาแฟเนี่ยเขาชงกันยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูผู้เชี่ยวชาญทางด้านชงกาแฟนะเขานำเข้ามาจากคุณมาจากประเทศอะไรนะ
เออสมาร์ท
อ๋อขออีกที
เอสมาร์ท
เฮ้ย ไอ้ไม่ชัดเลย
เอสมาร์ท
โอ้ย ประเทศเรียกยากอ่ะเออขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าโต๊ะนี่โต๊ะนี่ซื้อมาตัวเท่าไหร่โต๊ะเป็นโต๊ะแนวไหนฮะเนี่ยแบบนี้
จะ
เขาเขาเรียกเขาเรียกโต๊ะแนวไหน
แนวตั้ง
อ่าโอ้แถวบ้านกูเรียกกล่องใส่ของนะเนี่ย
มึงเรียกโต๊ะและและและอันนี้เรียกโต๊ะอะไรโต๊ะปิกนิก
เออ โต๊ะปิกนิก
เดินเดินมาที่หลังกูเว้ยไอ้กูยกของเสร็จหมดแล้วเหลืออย่างเดียวไปช่วยกูหน่อยถามเหลืออะไรเหลือโต๊ะ
ไปเกณฑ์ฝึกชงกาแฟดีฝ่า
มือวะเนี่ย
อ่า
กูยังแกะกาแฟไม่ได้เลย
นี่เขาแก้ตรงนี้
ลุงสวัสดีครับท้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันส่งให้เราเสิร์ฟถึงที่เลยเนี่ยโถ่เอ้ย
อ่า
มันไม่ลงก็ดิจะเปียงลงวะ ลงลงวะ อันนี้มือวางอันดับต้นๆเลยนะนังของประเทศของเมืองชนนะคนเนี้ย
โอ้ไม่ทำเมนูอะไรครับลุง
ไข่ครับไข่
ไข่
ไข่คน
ไข่คน
เสียงหน่อยเสียงหน่อยก็ถ่ายอยู่
นี่เป็นน้ำมันมะพร้าวนะ
น้ำมันมะพร้าวเพื่อสุขภาพ
อ่า
ได้หมด เอาถุงมาใส่ขยะเลย
ผมมี
แต่อันเนี้ยอันเนี้ยไข่ไหมเดี๋ยวไข่ไหมอันเนี้ยไข่ไหมอันนี้ไข่ไหม
อ่า
ครับผม
นี่ ไข่ดาว
จ๋า
จ๋าเอาขนมปังมา
เอาวาง
มาปิ้งในเตาเลยอุ่นร้อนเลยครับ
ข้างหนึ่งใช่ไหม
ต้องมีขนมปังแบบจืดนะครับลุง
ไม่เป็นไร
ไทยไทยหยิบขนมปังมาไว้ตรงนี้หน่อยดิ ขนมปังอ่ะ
ใช่มีสองอันเลยใช่
อ้าววันนี้วันนี้วันนี้ งง
เราก็ไว้เราเราก็ว่าเราคุ้นๆหน้านะ
ขนมปังไข่อ่ะ
ฮะ
อันนี้เรามาวิ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาบำรุงนิดนึง อาจารย์หน่อย
อ๋อสวัสดีชามของผมมีสองใบเอาทิชชู่เช็ดหน่อย
ก็นี่ผมพวกเราเตรียมถุงขยะมาด้วยฮะนี่ มีถุงขยะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไทยไทยสบายนะ
อ่าของผม
ลุงเนี่ย เดี๋ยวต้มน้ำนี่ก็ได้
มันสู้วันนี้ไหวป่ะ ไหวป่ะ
พอมีของใหม่แล้วลืมของเก่าแล้วลืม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 ก่อนต้นกำเนิด
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you
โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเนี่ยว่า คนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยอายุเท่าไหร่กันบ้าง แล้ววันนี้เขามาทำอะไรกัน ส่วนมากเป็นนักกีฬาหมดนะฮะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ใครก่อนดีฮะ นี่สัมภาษณ์ไป ทางเชฟเราก่อนดีกว่านะฮะชื่ออะไรครับผม
ปูตอบหน่อยปูเดี๋ยวน้ำลายกระเด็น
ปกติแล้ววิ่งวันละกี่โลครับ
ประมาณเจ็ดโล
เจ็ดโล
แต่กินสิบโล
ขอโทษนะครับลุงอายุเท่าไหร่นะครับ
เอออย่าถามอายุได้ไหม
แล้วถามอายุแล้วลมไม่ค่อยดี
วันนี้วันนี้เจ็ดโลเป็นไงเดี๋ยวดูวันนี้เดี๋ยววันนี้เราใครวิ่งเยอะสุดก็น่าจะวิ่งเท่าๆกันแหละนะ
เอาปู
ลุงอันนี้ลุงชื่ออะไรครับ
อ๋อโซดาโซดา
นี่วันนี้ลุงวิ่งกี่โลครับ
กิโลเราเฮ้ยผมไม่รู้นะแปดมั้ย
แปดไปพร้อมกันแต่วิ่งไม่เท่ากันนะ กลับมา
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าถามปกติวิ่งมันกี่โล
นี่อันนี้เป็นน้าคิวนะนี่ถ้าคิวดูอยู่นี่
วันนี้วันนี้มาวิ่งได้หกโลเจ็ด
ยังไม่ได้ถามเลย
มีหลักฐาน
เอาวันนี้หกโลเจ็ดวันนี้แล้ววันนี้กะว่าจะกินกี่โลเนี่ย
กินก็กินไปหกก็ต้องกินเจ็ด
อ่า
มันก็นั่งนิดนึงเอาออกก็ต้องใส่เข้าไป
ไม่งั้นเสียดายของที่กิน
ใช่
นี่ อันนี้เป็น เอ่อ
หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมฮะปกติลุงวิ่งวันละกี่โลครับ
หกโล
หกโลทุกวันใช่ไหมฮะ
ทุกวันทุกวัน
เนี่ยสำหรับคนที่กำลังขาดแรงบันดาลใจนี่ดูความแข็งแรงด้วย
<laughs>
โอ้ลุงป่วยล่าสุดเมื่อไหร่
ป่วยป่วยยังไง
แบบตัวร้อนไอจามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
อ่ะเป็นไงจำไม่ได้คนป่วยจนจำไม่ได้นี่คือเขาไม่ค่อยได้ป่วยแล้วคนออกกำลังกายจะไม่ค่อยป่วยมาก ลุงชวนคนมาออกกำลังกายหน่อยฮะ
อ้าวหนุ่มๆสาวๆออกกำลังกาย จะได้มีร่างกายแข็งแรง
สุขภาพจิตดี
สุขภาพจิตดี ได้หัวเราะ
ขอบคุณครับ นี่อาจารย์ผม อาจารย์ไปไหนอะโอ้ยโอ้ยอาจารย์โตทำบอมวิ่งแล้วไม่ออกกำลังกาย
มามาได้ไงอ่ะ
อาจารย์
แก้ว
ไม่นัดเลย
อาจารย์วิ่งวันนี้วิ่งมากี่โล พอแล้วไป
ยัง วันนี้วิ่งมาอ่ารวมๆแล้วก็น่าจะ ยี่สิบเอ็ด โล
โอ้รวมกับคนอื่นด้วย
รวมกับคนอื่น
นี่โอ้ยอาจารย์ผอมลงเยอะมากเลยเนี่ย
ผอมผอมผอมตั้งแต่กัญชาเสรีก็เลยผอม ล้อเล่น
แล้วนี่กาแฟอร่อยไหม
อร่อยเนี่ยเททิ้งหมดแล้ว
ดังนั้น
ปลาจะไปเอาอีกแก้วหนึ่ง
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
อ้าวลูกลูกเดี๋ยวเขาแม่วันนี้วิ่งกี่โลครับผม
วันนี้วันนี้ได้แปดโลครับผม
แปดโล
ครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้แม็กซิมัมยังอยู่ที่แปดนะครับ
ยี่สิบเอ็ดดูกี้ยี่สิบเอ็ด
อันนั้นลงกับคนอื่น
นี่นี่คนนี้
คนนี้ตัวตึง
ตัวตึง วันนี้วิ่งไปกี่โลฮะ
วันนี้วิ่งน้อยเพราะเห็นแกกินอยู่ปกติวิ่งวันหนึ่งเจ็ดโลวันนี้วิ่งน้อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปกินกาแฟ
วิ่งมากี่ปีแล้ว
สิบห้าปี
เฮ้ยอย่าหาว่าโม้จริงนะอย่างผมอย่างผมวิ่งมามันมสี่อ่ะมสี่ก็กี่ปีเลยเก้าเก้าปี ตอนนี้ยี่สิบสาม
ห้าสิบสี่แล้วเหรออยากถ้าจะอยากดูซิกแพคก็มา
เปิดเลย
add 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 ส่วนตัวมาเลยดีกว่า
เฮ้ยพ่อเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเตะไอ้นี่ก็นี่ชวนคนมาออกกำลังกายหน่อยว่ามันมีอะไรดีบ้างมาออกกำลังกายเนี่ย
มันต้องลองเองอะมันถึงจะรู้ว่ามีอะไรดีไม่ดีต้องมาลองเองถึงจะรู้ใช่ป่ะแต่บอกก็เลยว่าดีแน่นอนดีทุกอย่างร่างกายจิตใจ
อันนี้ห้าสิบกว่าเนี่ย
ห้าสิบกว่าถ้าจะดูซิกแพคก็มา add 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 ไลน์ส่วนตัวมาเลยถ้าจะดูซิกแพค add add ส่วนตัวมา เพราะว่าถ้าเปิดไม่ได้เดี๋ยวผู้จัดการส่วนตัวก็จะเห็น
เนี่ยคนนี้
มีแต่คนมีแต่คนไม่เอากะทิแล้วอะ
บอกเลยเนี่ยมันเกินเกิน
อันนี้อันนี้อันนี้โชว์ก่อนว่า
โอ้โหน่าทานมากเลยอ่ะ
น่ากินมากเลยครับ
full option
โอ้โห
วิ่งไปหกกินไปเจ็ด
ลุงหวานเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
อ๋อมาสัมภาษณ์เลยลุงเขาที่บอกเดี๋ยวเนี่ย
ลุงบอกเดี๋ยวพอดี
มาเลยถามเลยลูก
มีอันนี้น้ำผึ้งกับกาแฟนะ
กาแฟ
วันนี้ลุงวิ่งมากี่โลครับ
เจ็ดโลครับ
วิ่งมากี่ปีครับ
สิบห้าปีเท่าพ่อเองอะ
เนี่ยเหมือนเหมือนเวอร์นะวิ่งสิบห้าปีแต่จริงๆนะอย่างอย่างผมจะวิ่งเก้าปีเลย
ไม่แล้ว
วันนี้คุณป้าวิ่งมากี่โลครับผม
หกโลนิด
หกโล แล้ววิ่งมากี่ปีแล้วครับ
วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้าง
คัด
เรียกเรียกป้านี่ไปคุยด้วยนะ
มีไข่กระทะนะ
ไข่กระทะนะคะ
อันนี้พิธีกรใหม่เนาะ
สวัสดีนะครับผมวันนี้เรามาเจอกับหมาน้ำนะครับ
หมาหมา
หมาด้วยแหละตัวนี้แหละด้วยตัวนี้แหละ นกเฮ้ยนก ไม่อย่างนี้มันเรียกว่านกอะไรวะ
นกสีขาวปากยาว
ขาสีดำปะ
ใช่
เอ้ยเหมือนเหมือนจะมีปีกสองข้างปะกูกู กูเข้าใจผิดปะ
บรรยากาศหน้าบินโดรนก่อนวะ
ใช่
ฮะนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ
นี่มาอีกตัวละ
ลูกชายตาม
อันนี้เมนูที่เราทำไปนะอันนี้ผู้ผู้ลองคนแรก
คนแรกครับ ลองท้าเลย ยังไม่มีใครกล้าเลยครับ
รสชาติมันจะไม่จัดมากครับ
ซัดไปแล้ว
แต่ว่ามันจะผิดสูตรนะเพราะว่าหนูทำมั่ววันนี้
เป็นไงอร่อยอร่อย
ฝากฝากรีวิวหน่อย
ฮะ นี่อะไร
เค้กกล้วยหอม
เดี๋ยวแป๊บนึง
อร่อยมากไม่เชื่อดูหุ่นเจ้าของ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะอร่อยเป็นรับประกันค่ะ
อันนี้ทำไงอ่ะ
ขอสูตรหน่อย
ขอขอคำว่าขอสูตรหน่อยได้ไหม
ได้ไหมคะ
ชัดๆเลยต้องของงี้เลยของงี้เลย
ใส่มายองเนส
ใส่ใจด้วยใช่ไหม
ใช่อันนั้นอันนั้นสำคัญเลยใส่ ใส่ทูน่าน้ำแร่นะครับแล้วก็ไข่เยอะหน่อยประมาณแปดลูก
ไข่ต้ม
ไข่ต้มแล้วก็มายองเนสใส่เอาสีเฉยๆเพราะถ้ามะเขือเทศอย่างเดียวมันสีมันไม่สวย
คนเลี้ยงหมาอยู่นู่น
อ๋อ
ไทยนา
พี่กุ้งผมว่าทำไมพี่อ้อทำไมพี่อ้อที่ใส่ดีจังอ่ะเป็นคนเลี้ยงนี่ว่ะ
กะทิ
อันนี้แบบชอบ
สัมภาษณ์เลยฮะ
อันนี้แบบชอบเลย
เป็นไงครับวันนี้ชอบไหมฮะ
ก็ดีไม่เคยมี feel แบบนี้เลย
อ่า
รู้สึกแบบอบอุ่น
เออ
เอาอาหารมาแชร์กันนะ
ใช่เหมือนครอบครัว
อืม
อันนี้ไทยอะอาบน้ำยังไม่อาบเลยใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้อาบ
ใช่เหรอ
เลยไม่กล้าเดินเข้าไปเลย
ไม่ได้อาบน้ำเหรอ เอ้าไอ้ที่กูไม่ได้ว่าอาบกูเลยอาบมา
ไม่เคยอาบ
เหรอ
เออ
โอ้ เอาไม่เล่นเหรอไม่เคยดู TikTok อ่ะเอาใหม่อ่ะ อ่ะเทคสองเทคสอง กินป่ะไทย
ไม่เอา
ปู เสียได้แล้ว
ครับเดี๋ยวเราทำอาหารกันดีกว่านี่เปิดไฟไฟเบาอ่ะนะ ไฟเบาใส่ไข่ไป
อุ้ยเหี้ย
เชี่ยทำโชว์อ่ะทำเซียนเหมือนเรียนมา
มึงซูมไปที่หกเลย
นี่คือที่หก
คนไปไข่คนไปใช้ไฟอ่อนไปไล่ไปเรื่อยๆฮะ
เอาไล่ไล่ยังไง
ไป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  เราเอียงไปเอียงไปเรื่อย
หก
นาง เสียดายมึงทำอ่ะมึงมึงทำแบบตั้งใจเหรอก็ได้
ๆตั้งใจตั้งใจแล้วคราวนี้ตั้งใจจริงๆแล้วอ่ะ อ่านี่เราไล่แล้ว
ไล่ไงนะ
เฮ้ยแกะปูอัดให้หน่อยดิ
ไอ้ไทยมือว่างอ่ะ
นี่นี่เกณฑ์มันเข้ามาดูใกล้ๆนี่ นี่เห็นปะไข่เนื้อเนียนมากเราเราไล่ไข่ที่มันสุกตรงนี้มาไว้ตรงกลางแล้ว ไข่เลย ไข่ปูอัดลงไป
แล้วกูอัดก็มากระจุกอยู่อันเดียว
อืม นี่แล้วเราก็ปิดปิด
ใส่แม่งใส่เยอะแล้วก็ไม่มีกิน
อืม
อันนั้นของใครนะพี่ไม่ใช่ของผมนะครับมะเขือเทศใหญ่
ใครอ่ะไอ้ใครน้องมันซื้อมาเปล่าใครซื้อมาเพิ่มหรือเปล่า บัว
แล้วถ้ากูอยากกินไข่กิ้งอ่ะแบบไม่ม้วน
ไข่กิ้งมึงก็ต้องกิ้งไปก่อน
มันโคตรน่ากิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามมาเชฟเดี๋ยวเดินตามมาเอาสูตรลับพิเศษมา
มันเชฟไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันเรียกกูเชฟแล้ว
เป็นซอสพิเศษ ใส่กับไข่
ซอสชื่ออะไรนะ
คนโตพี่ตู่
ซอสชื่ออะไรนะ
ซอสชื่อตั้งชื่อไว้ว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
กูก็ลืมเหมือนกัน ต้องไปถามพ่อ
นี่เป็นไงฮะ ไม่น่ากินใช่ไหมฮะแต่ว่า
หมดจริงๆไว้นะหมดกันหมดเลยนะ
ใครจะหมดแผงอ่ะเจ๊งอ่ะ
เดี๋ยวเราให้เพื่อนเราลองชิมกันให้มาชิมมา
เพราะว่าคนอื่นชิมแม่งไม่กิน
มาเร็ว
ชิมจนอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอ่ะ
ให้มาชิมเร็ว
หาหน่วยกล้าตายต้องบอกอย่างนี้
หาหน่วยใกล้ตาย
ร้อนไหมเนี่ย
ไม่ร้อนโอ้โหร้อนตรงไหนแดด
ไม่ไม่ไม่
ไม่ของกูป้อนเอง
หมดกัน
นี่ดีกูรับไม่ทันเลย
ไอ้เหี้ย spider sense
อืม
บอกแล้วมันต้องเลอะ
คือเกณฑ์อันนี้อร่อยกว่า
แล้วก็ลูกกิ้งอีกร้อย
ใช่เหรอ
วันเล่นสองชั่วโมง
เห็นไหม
เดี๋ยวผมเล่นชั่วโมงเดียว
รันพื้นนะรัน
เล่นเล่นเล่นแบบเป็น
พอไม่เยอะ
วันนี้เราเล่นอก
อืม
เราเราไม่ได้เล่นแบบ
ใช่ใช่
ใช่
คือทฤษฎีก็เป็นอย่างเงี้ยนะ
แล้วรสมันแบบ
ทฤษฎีก็เล่นนี้เล่นนี้
ก็นอกจากแบบ
คือการทำซอสเนี่ยคืออย่าทำให้รสมันจัดมาก
ไม่มีไข่อย่างมั่ว
รสจัดก็คือใส่ซอสมะเขือเทศเยอะไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วกินแล้วรู้สึกมีความมันๆไหมเออมันจะใส่
น้ำมัน
มายองเนส
อ๋อ
เอาไปอยู่เลยเอาไป
มาคำสุดท้ายแฟนสวย อืม
ทำไมวันนี้ไม่พาแฟนมาด้วยวะ
หืม
ทำไมวันนี้ไม่พาแฟนมาด้วยวะ
โสดไม่มีแฟน
นี่
อยากจะพูด
ทำไมวันนี้ไม่พาแฟนมาด้วยวะ
หลับ ไม่ตื่น
ทำไมมึงไม่พาแฟนมาด้วยวะ
ไม่มีครับ
แอคไม่มี เสร็จแล้วครับเมนูไข่ข้นภูเขาไฟ
มันเป็นภูเขาไฟยังไงวะ
นี่ไง ภูเขาไฟมึงไม่มีสูงๆอ่ะ
ยิ่งคุยยิ่งไร้สาระนะครับโอเคแค่นี้แหละ
แต่คนไม่มีดูอยู่แล้ว
เจอกัน
ปิดเนี้ยปิดปุ๊บเนี้ย
อะ
ทำไมกูต้องแบบเดี๋ยวไปดูกันเลยครับอย่างเงี้ยกับมึงตลอดเหรอทำไมวะ
ก็เอาถ้ามึงอ่ะถ้ามึงถ้ามึงอย่างเงี้ยปุ๊บ
อ่ะอ่ะ อ่ะมึง
อ่ะแปลว่ามันก็ยังไม่ไปแล้วคลิปมันไม่ไปแล้ว
เอาก็คือคือเพื่อให้คลิปมันตัดไปฉากต่อไป
อ่า มาดูดิ
เอาไอ้เหี้ยแล้วก็เปลี่ยนเรื่องเลยไม่คุยกับกูเลย โอเคแค่นี้แหละ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เป็นไงครับวันนี้ได้กินอะไรไปแล้วบ้างครับผม
ทำอะไรอ่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับผม
ทำไมต้องทำเสียงหล่อ
เอา เดี๋ยวไม่เท่
ปวด
เออ
เรนเจอร์แรป
ก็วันนี้นะครับความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะวันนี้
กูปวดขี้เลย
บ่นนะกูเมื่อกี้
กูพูดกูพูดจริงๆไม่ได้กินกาแฟเลย
ตอนแรกว่าจะฉี่อย่างเดียว
วันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆฮะอย่างภาษาจีนนี่เขามีสุภาษิตไว้ว่าหว่องจิ้งเคยของตั้งจิงเกยเจ้าหวังก้าความสุขอยู่ที่ตัวเรานะฮะ
เฮ้ยไปเรียนจีนมาตอนไหนวะ
แม่งพูดจีนซะเยอะแม่งแปลไทย
นิดเดียวไทยอยู่นิดเดียว
ก็เดี๋ยวเราจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะแล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราจะไปทำอะไรกัน ลองคอยดูครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายให้กล้องหน่อยฮะบ๊ายบาย ไม่มีใครส่งเสียง
ไอ้นี่มันร้ายมันเลี้ยง มันเลี้ยงมันเลี้ยงหมาไว้เป็นนกต่อบางทีมันก็โพสต์หมาอินสตาแกรมมาใครเข้ามาคอมเมนต์มันก็ตามไปจีบ
บ๊ายบาย เอาแล้วพ่อพูดทำไมอะ
รู้จริง รู้จริงเลยอ่ะ
โอเคครับบ๊ายบายครับผม
ความความลับท้ายคลิป
Baby, you.